ไปว่าตามนะครับ อิมินา สักกาเรนะ เจติยะ วาลุกัง พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ เจติยะ วาลุกัง ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ เจติยะ วาลุกัง สังฆังอภิปูชยามะ เราบูชาองค์พระเจดีย์ทรายแล้ว ต่อไปกล่าวคำถวายนะครับ เอตานิมยัง ภันเต เจติยะ วาลุกัง สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ เจติยะ วาลุกานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย องค์พระเจดีย์ทราย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งองค์พระเจดีย์ทราย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า แก่ลูกหลานบริวารของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ด้วยเถิดขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณจงรับรู้และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา ภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัมปิติโยวิวัชชันตุสัพพะวินัสสตุมาเตภวันวั นตรายโยสุเขเตโยโกภวะสัมปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา ภวะอันวันตรายโยสุเขติคายุโกภวะอภิวาทนาเสลิสเนวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังกาเลสปันติสปัญญาวตัน เวตมัจจรากาเลนะทินนังอริเยสุโอจุโภสุนาติสุวิปัสสันนมนาสวิปุลาโหติตากินาเยตัทธอนุโมทันติไว วาจังกโรนติวานะเถนะตากินาโหนาเตปิปุญญาสปากิตัสมาตเถอาปติวานจิตโตยัสสทินนังมหาปลังปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิโหติปานินาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภานัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนาอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโรคพยาเวโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิตนังลาโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุขติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุขติภวันตุเต
ครับขอเชิญตั้งนะโม.